การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทย มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อชาติบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม เข้มแข็ง มีอาชีพ มีงานทำ และมีความเป็นพลเมืองดี มีระเบียบวินัย ขอพนมคารวะคณะไหว้ ด้วยซึ้งใจท่านมาเยือนเพื่อเลื่อนผล ประกอบการพัฒนาค่าของคน เป็นแรงดลเสริมส่งความรู้เดิม ขอต้อนรับท่านผอ.วิโรจน์ มาขอพรความรู้หนุนส่งเสริม ช่วยเสริมกิจการงานสารเพิ่มเติม ให้ริเริ่มเสริมส่งดำรงตน ท่านผอ.อัศเดชให้ข้อคิด ดุจญาติมิตร ชิดกายหวังสร้างผล ท่านชี้แนะแนวทางการสร้างตน ปลื้มกมลจะมุ่งมั่นสร้างเจริญ ท่านผอ.ธนาวุฒิคอยปรับทุกข์ ท่านสร้างสุขประดุจพ่อหน้าสรรเสริญ ให้ความรักความเอ็นดูผมเหลือเกิน จะก้าวเดินตามท่านเริ่มอย่างมากมาย ขอบพระคุณทุกท่านด้วยใจจิต สุราฤทธิ์สายสัมพันธ์ไม่เลือนหาย สุขภาพดีเจริญสุขทุกมาลาย จงสุขกายสุขจิต นิจนิรันดร์ เรียนคณะกรรมการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีและเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ สายบริหารสถานศึกษา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้า นายคมสันพลพุทธา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านละเวียแปลงคุรุราชบำรุง ขอนำเสนอผลงานประกอบการประเมินด้านที่ 1 และด้านที่ 2 ตามองค์ประกอบการประเมินดังต่อไปนี้ ข้อมูลทั่วไป นายคมสันพลพุทธา อายุ 42 ปี เกิดเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2524 ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านละเวียแปลงคุรุราชบำรุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ภูมิลำเนาเกิดบ้านเลขที่ 59 หมู่ที่ 2 ตำบลผักแว่น อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ 220 หมู่ที่ 2 ตำบลประโคนชัย อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไป จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ เมื่อปีพุทธศักราช 2547 จบการศึกษาระดับปริญญาโท รัฐศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชารัฐศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง เมื่อปีพุทธศักราช 2553 จบการศึกษาระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา เมื่อพุทธศักราช 2557 ประวัติการรับราชการ นายคมสัน พลพุทธา เริ่มรับราชการ พนักงานส่วนตำบล ตำแหน่ง นักวิชาการศึกษา สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลประทัดบุตร กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2547 รับราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านละลมพนู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 2 เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2556 จากนั้นได้เข้ารับการสอบคัดเลือกบุคคล เพื่อบรรจุและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 รวมอายุราชการ 19 ปี 3 เดือน การประเมินด้านที่ 1 ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่ 1 การมีวินัย ข้าพเจ้ามีวินัยในตนเอง ยอมรับ และถือปฏิบัติตามกฎกติกา มารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคม รักษาและเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ ปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบแบบแผนของราชการ ตรงต่อเวลามาปฏิบัติงานตามกำหนดเวลาของทางราชการ อุทิศเวลาให้แก่ราชการอย่างต่อเนื่อง แต่งกายได้เหมาะสมถูกต้องตามกาลเทศะแบบแผนที่ราชการกำหนด มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ รักษาความสามัคคี มีน้ำใจ เพื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชน มีส่วนร่วมในการประชุม วางแผน จัดกิจกรรมต่างๆ ทั้งกิจกรรมในโรงเรียน และกิจกรรมของชุมชน ตอนที่ 2 การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้ามีความอุตสาหะ มุ่งมั่น อดทน และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน ยึดหลักความคุ้มค่า มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล โดยใช้กระบวนการ PDCA ในการดำเนินงานตามโครงการต่างๆ การนิเทศ กำกับติดตาม สรุปรายงาน และพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่อง มีความยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม มีความศรัทธาและปฏิบัติงานตามหลักของศาสนา โดยปฏิบัติตนเป็นชาวพุทธที่ดี ร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนาอย่างสม่ำเสมอ พัฒนาตนเอง เข้าร่วมอบรมส่งเสริมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมให้แก่ผู้ร่วมงานและผู้เรียน มีความยึดมั่นในหลักนิติธรรม รวมทั้งส่งเสริมสนับสนุนดำเนินการจัดกิจกรรม อบรมให้ความรู้เกี่ยวกับระเบียบกฎหมาย แก่บุคลากรในโรงเรียน มีความยึดมั่นในการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข วางตัวเป็นกลางทางการเมือง ให้ความร่วมมือกับการดำเนินงานหน่วยงานเดียวกัน และหน่วยงานต้นสังกัด หรือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นอกจากนี้ยังสนับสนุนการจัดหรือร่วมกิจกรรมที่อนุรักษ์วัฒนธรรมไทย กิจกรรมที่รณรงค์รักษาสิ่งแวดล้อม ตอนที่ 3 การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ยึดเป็นหลักในการคิดและดำรงชีวิต ลดละอบายมุขและสิ่งเสพติด เป็นผู้ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เหมาะสมกับสถานภาพและตำแหน่งหน้าที่ มีความประหยัด มัธยัสถ์ อดออม รวมทั้งศึกษากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการใช้หรือให้ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ตอนที่ 4 ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้าเป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุนหรือร่วมกิจกรรมของวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ เป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพ องค์กรและหน่วยงานต้นสังกัด มีการศึกษาค้นคว้า ริเริ่ม สร้างสรรค์ ความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนางานในวิชาชีพ ศึกษาการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ การจัดทำข้อมูลสารสนเทศต่างๆ มีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการในบทบาทต่างๆ โดยมีส่วนร่วมในการส่งเสริม สนับสนุน นักเรียนเข้าร่วมแข่งขันทักษะทางวิชาการ การนำคณะครูและนักเรียนเข้าศึกษาดูงานและทัศนศึกษา มีการรักษาชื่อเสียงปกป้อง ศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และยกย่องเชิดชูเกียรติ โดยช่วยเหลือผู้อำนวยการโรงเรียนในการกำกับติดตามข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้รักษาวินัย ปฏิบัติตามระเบียบ จรรยาบรรณวิชาชีพ รวมทั้งมีการเสริมสร้าง ปลูกจิตสำนึกที่ดี แก่ผู้เรียน ชุมชน และสังคม ตอนที่ 5 ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความเอาใจใส่ ถ่ายทอดความรู้ หรือส่งเสริมการแสวงหาความรู้ โดยไม่บิดเบือนปิดบัง หวังสิ่งตอบแทน เข้าร่วมกิจกรรมหน้าเสาธงกับคณะครูและนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ มีการอบรมนักเรียนหน้าเสาธงและภายในหอประชุม ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดกิจกรรม การเรียนการสอนของครู โดยมุ่งหวังให้ผู้เรียนได้รับความรู้อย่างเต็มศักยภาพ เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนและผู้รับบริการอย่างสม่ำเสมอเท่าเทียมกัน ให้การสนับสนุนส่งเสริมกิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียน ตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ศึกษาค้นคว้า ริเริ่ม สร้างสรรค์ความรู้ใหม่ นวัตกรรมในการพัฒนางานในหน้าที่ ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ และแบบแผนพฤติกรรม ตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยให้ความร่วมมือกับผู้อำนวยการโรงเรียน เพื่อนร่วมงาน อย่างเต็มความสามารถ ยินดีในการช่วยเหลือให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมต่างๆ กับหน่วยงานอื่น หรือชุมชน ทั้งในและนอกเวลาราชการ ด้านที่ 2 ด้านความรู้ความสามารถ ส่วนที่ 1 การเป็นผู้มีความสามารถในการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีการวางแผนพัฒนาการศึกษา มีการศึกษานโยบาย ร่วมประชุมกับฝ่ายบริหารของโรงเรียน เพื่อกำหนดทิศทางในการพัฒนาสถานศึกษา ร่วมจัดทำแผนปฏิบัติการ โดยผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ดำเนินการตามแผน ส่งเสริมสนับสนุน ดำเนินโครงการกิจกรรมต่างๆ นิเทศติดตามและรายงานผล หลังเสร็จสิ้นกิจกรรม มีการจัดทำโครงสร้างการบริหารกิจการสถานศึกษา ตามหลักการกระจายอำนาจ และเป้าหมายของสถานศึกษา มีคำสั่งมอบหมายงานชัดเจน ครอบคลุม เครือขอบข่าย ภารกิจหลักของสถานศึกษา โดยในปีการศึกษา 2563 ถึงปีการศึกษา 2565 ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านละเวีย แปลงคุรุราชบำรุง ให้รับผิดชอบงาน บริหารงานของโรงเรียน ตามโครงสร้างการบริหารงานสถานศึกษาแบ่งเป็น ฝ่ายบริหารวิชาการ ฝ่ายบริหารงานบุคคล ฝ่ายบริหารงบประมาณ ฝ่ายบริหารทั่วไป และฝ่ายบริหารกิจการนักเรียน กำหนดขอบข่ายภาระงานที่สำคัญ เช่น การวางแผนบริหารงานสถานศึกษา การจัดระบบบริหาร และการพัฒนาองค์กร การดูแลอาคารสถานที่ และสิ่งแวดล้อม การบริหารกิจการนักเรียน ทั้งนี้ผลงานที่ดีเด่น คือ ผ่านการประเมินสถานศึกษาพอเพียง เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับรางวัลชนะเลิศ อันดับหนึ่ง คลิปการสอนวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2565 ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดนวัตกรรมครูผู้สอนชั้นม.1 ถึงชั้นม.3 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา 2563 ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุขเนื่องในวันครูแห่งชาติ พุทธศักราช 2564 รางวัลเหรียญเงิน IQA Award ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา 2564 ขอขอบพระคุณ ท่านวิโรจน์ เพ็งประโคน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านละเวีย แปลงคุรุราชบำรุง พร้อมด้วยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน คณะกรรมการ นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน ที่มีส่วนร่วมและผลักดันอำนวยความสะดวก จนทำให้การประเมินในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ขอบคุณและสวัสดีครับ